iPhone13 นะครับเปิดตัวไปแล้วนะครับผมวันนี้มาดูกันดีกว่าครับว่าในเชิงของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยคุณได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างครับจะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆให้นะครับแบบคนไม่เล่นกล้องก็เข้าใจเรื่องแรกเลยนะครับก็คือกล้องนะครับใหญ่ขึ้นมากๆเลยเขาไม่ได้ทำให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อให้มันแตกต่างจากรุ่นเก่าเฉยๆนะสาเหตุที่กล้องมันใหญ่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าเซ็นเซอร์มันใหญ่ขึ้นครับเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็จะทำให้รับแสงได้มากขึ้นแต่ความละเอียดเนี่ยสิบสองล้านเท่าเดิมนึกถึงสนามบาสนะครับที่มีอ่างน้ำวางอยู่สิบสองล้านอ่างแล้วอัปเกรดเป็นสนามบอลครับที่มีสิบสองล้านอ่างเท่ากันแต่ละอ่างก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะรับแสงได้มากขึ้นนั่นเองถ่ายในที่มืดก็จะดีขึ้นด้วยนะครับละลายหลังก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแถม F ยังน้อยลงอีกด้วยนะครับในกล้องหลักซึ่ง F น้อยลงเนี่ยจำง่ายๆเลยครับรับแสงได้มากขึ้นถ่ายในที่มืดได้ดีขึ้นแล้วก็ละลายหลังมากขึ้นอันนี้คือกล้องคูณหนึ่งนะแล้วกล้อง ศูนย์จุดห้า นะครับก็ F น้อยลงมากก็แน่นอนครับถ่ายในที่มืดได้ดีขึ้นสว่างขึ้นละลายหลังมากขึ้นซึ่งกล้องคูณหนึ่งนะครับรับแสงได้ดีขึ้นถึง สองจุดสอง เท่าเลยนะถ้าเทียบกับ iPhone สิบสอง Pro ส่วนกล้อง ศูนย์จุดห้า เนี่ยนะครับรับแสงได้ดีขึ้น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบเกือบหนึ่งเท่านั่นแหละและในกล้องคูณหนึ่งทุกตัวนะครับเขาใส่กันสั่นมาให้ด้วยนะเรียกได้ว่าตอนนี้ทุกรุ่นมีกันสั่นแล้วเพราะฉะนั้นนะครับการถ่ายรูปเนี่ยภาพก็จะสั่นได้ยากขึ้นแต่ที่น่าสังเกตมากๆเลยนะครับคือใน lens คูณสามนะครับมัน F มากขึ้นครับหรือรับแสงได้แย่ลงนั่นเองซึ่งแน่นอนครับถ่ายในที่มืดก็จะทำได้แย่ลงนั่นเองนะครับใครที่จะเอา lens ซูมตัวนี้ไปถ่ายในที่มืดนะครับก็ต้องคิดนิดนึงแล้วล่ะแล้วก็พอพูดถึง lens คูณสามนะครับรอบนี้ lens เขาเป็นคูณสามแล้วนะครับไม่ใช่คูณสองหรือว่า สองจุดห้า จากรุ่น สิบสอง Pro ถามว่ามันดีขึ้นยังไงมันซูมได้ไกลขึ้นนะครับเวลาถ่าย portrait หรือว่าถ่ายคนเนี่ยตัวแบบก็จะเด่นขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกนะ F มันแย่ลงแถม lens ศูนย์จุดห้า นะครับถ่าย macro ได้แล้วนะครับ macro ก็คือถ่ายแบบเอาไปจ่อใกล้ๆอ่ะส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีอะไรปรับปรุงหรือเปล่าเพราะว่า F เท่าเดิมเซ็นเซอร์เท่าเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะมีฟังก์ชันอะไรใส่เข้ามาเพิ่มหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อมาในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับที่ฮือฮาที่สุดเลยก็คือ Cinematic Mode หรือพูดง่ายๆก็ถ่ายวิดีโอละลายหลังนั่นแหละที่ Android เนี่ยมีมานานแล้วนะครับแต่ว่าในตัวของ iPhone เนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าเราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถมาเลือกที่หลังได้นะครับว่าจะให้ตรงไหนชัดตรงไหนไม่ชัดนะครับคือถ้าเกิดใครเคยถ่ายใน Android มาเนี่ยผมเองก็ใช้ Android มาหลายปีนะเพิ่งมาใช้ iPhone ตอน สิบสอง นี่แหละเพื่อเอามาถ่ายวิดีโอ TikTok นี่แหละครับก็จะรู้เลยว่าไอ้โหมดวิดีโอละลายหลังเนี่ยบางทีมันละลายเละตรงขอบอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเราก็มาแก้ที่หลังไม่ได้บางทีก็ละลายผิดจุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็พลาดไปเลยแต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถที่จะมาเลือกที่หลังได้มันก็จะดีส่วนว่าขอบที่ละลายเนี่ยมันจะละลายเนียนมากหรือน้อยเนี่ยก็เดี๋ยวต้องมารอดูตอนใช้งานจริงอีกทีนึงและอีกอย่างนะครับก็คือการถ่ายวิดีโอแบบไฟล์ ProRes พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับมันก็คือไฟล์วิดีโอที่มีขนาดใหญ่เพราะมันมีข้อมูลมาเยอะคุณก็จะเอามาแต่งสีแต่งแสงอะไรเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเองเหมาะสำหรับคนที่ทำวิดีโอจริงจังนะครับแต่ส่วนตัวผมเองอ่ะอาจจะไม่ได้ใช้หรอกครับแต่ว่ามีไว้อันเนี้ยก็ถือว่าดีสำหรับคนที่แบบอยากจะถ่ายวิดีโอแบบจริงจังขึ้นและก็เรื่องของราคานะครับจะแพงไม่แพงเนี่ยมันอยู่ที่คุณใช้ทุกอย่างที่มันเพิ่มมาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาแล้วคุณไม่ได้ใช้เลยเนี่ยจะร้อยบาทพันบาทมันก็แพงครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาแล้วนะครับได้ใช้ทุกอย่างของมันเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงเลยนะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่าจากสิบสองมาสิบสามเนี่ยมันเพิ่มไม่ค่อยเยอะนะแต่สำหรับในเชิงคนถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโออย่างผมเนี่ยถือว่ามันเพิ่มเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันหลายๆอย่างเลยที่ผมคิดว่าผมได้ใช้แน่นอนติดตามเทคนิคเพิ่มเติมได้ที่ ไอ จี วี ซิก้า หรือจะลองปัดขวาดูคลิปอื่นได้เลย